สถานีต่อไป อารี Next station อารี อารี
ก็นี่นะครับพอเราลง บี ที เอส มานะครับเราก็จะเจอกับซอยนี้นะครับอ่าแล้วก็เดินเข้าไปเข้าไปในตรอกซอยนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะมีทั้งคอนโดนะมีคาเฟ่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าร้านมันเยอะขนาดไหนนะครับจัดไป
Fresh this morning?
Listen, man. Listen, man. Listen, man.
โอเคแล้วนั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในซอยเนี่ยก็จะเป็นการที่แบบว่า เขาอยู่นะเป็นคอนโดเป็นบ้านเป็นอะไรเงี้ยเห็นไหมดูคาเฟ่ทั้งนั้นเลย คือต้องบอกว่าย่านอารีเนี่ยมันเป็นย่านที่เจริญนะครับแต่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบ ที่มองไปทางไหนก็มีแต่คาเฟ่เนาะก็แบบเนี่ย ร้านอาหารชิลๆนะครับแล้วก็เป็นโซนแนวแบบว่าเราสามารถแบบ เลือกกาแฟได้หลายร้านมากเลยเนี่ยเดินมาเจอคาเฟ่แล้ว เนี่ย คาเฟ่เยอะมาก ก็นี่ บ้านบ้านบ้านนะครับบ้านนะไม่ใช่บ้านกูนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่รู้บ้านใครนะฮะ ก็เดี๋ยวซอยต่อไปเนี้ยครับเราสาวๆเนี่ยจะชอบมามากครับเพราะว่า
อย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นซอยที่ว่า อ่ะที่ที่ถ่ายรูปคือชิคๆมากเว้ยแล้วก็เป็นออกแนวแบบ เด็กเก้าสิบนะก็คือไปนี่คือแบบเหมือน <laughs> คือแต่งตัวใส่หมวกใส่ผ้าคือน่ารักมากครับเพราะว่างั้นใครสนใจก็คืออารีเนี่ยเหมาะมากกับผู้หญิงที่ชอบแนวแบบ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็คาเฟ่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คือ หลงไอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะมาครั้งเดียว หลงได้ไง ไปหาทางก่อน
กัดไหมครับ กัดไหม
เออ โอเค มาผิดซอยนะครับ ก็คือเราต้องมาซอย อารีที่สองนะครับ หลัง ถัดไปจากซอยที่เมื่อกี้เราเข้าไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนใหม่
I know you came here to see. If you a freak, then you come
อ่าโอเคครับวันนั้นตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นมีคนเห็นไหมกำลังถ่ายรูปอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เขาถ่ายรูปหรือว่า เป็นแนวชิคๆยังไงนะครับ เพราะว่าที่นี่คือ the best ของการพาสาวๆหรือแฟนนะครับมาออกเดทนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยหรือว่าเป็นออกแนวคาเฟ่สไตล์น่ารักน่ารักครับ เดี๋ยวร้านนี้แนะนำ ก็คือภาพรวมนะครับก็จะเป็นออกแนวนี้เนาะก็คือเป็นร้านคาเฟ่รวมๆกันนะครับแล้วก็ มีแบบแนวมุมถ่ายรูปอะโคตรเยอะเลยก็คือใครชอบถ่ายรูปก็คือมานะครับมานะเน้นย้ำนะครับตรงนี้นะซอยเดี๋ยวเราจะขึ้นแปะไว้ นะครับ ไป เพิ่งรู้นะครับว่ากรุงเทพมีเรือหางยาวด้วย <laughs> โอเค โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ ร้อนมากนะครับแล้วก็เราพาทุกคนไปดูแล้วก็จะเห็นได้ว่าคนเยอะมากนะครับเพราะว่าช่วงหยุดเนี่ยก็คือเรามาถูกเวลามาก <laughs> ก็คือคนเยอะนะครับก็ ไม่เป็นไรครับ อย่างอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าคือมันจะมีพื้นที่อย่างนี้ใน อารีด้วยนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยกรุงเทพเป็น เมืองท่องเที่ยวนะอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็เมืองพักผ่อนนะครับอย่างไรที่แบบเราหาอะไรพื้นที่ที่มันแบบเราสุขใจหรือว่าไปทำให้เราแบบว่า มีศิลปะในหัวใจได้เนี่ยเราก็ไปหาเนาะเออ เนี่ยเห็นไหมดูร้านรอบๆ พื้นที่ตรงเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเนี่ยเห็นไหมร้านมันสวยมากแล้วก็ ต้องมาตอนประมาณ เที่ยงเที่ยงอ่ะแดดแรงๆอ่ะแดดสวยๆอ่ะแดดกำลังแบบ กำลังแบบกำลังจะบ่ายประมาณนี้คือแบบตอนนั้นคือมานี่โอ้โหโคตรสีมูดมากครับแบบ ถ้าใครมีแฟนนะก็คือมานะครับพามาเดทนอกจากหอศิลป์เนี่ยคือ หอศิลป์มันมันก็สวยแหละแต่นะอารีก็เป็นที่หนึ่งที่แนะนำนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อเดี๋ยวหลังจากที่ไป ล่าคาเฟ่มาครับก็พักดื่มกาแฟกันหน่อยนะครับ เอาร้านที่มัน หลายร้านมันอร่อยนะเอาจริงมาดูร้านนี้บ้างนะฮะว่า เอสเปรสโซ่จะเป็นยังไงครับ ไปดูกัน อืม ก็นะครับได้กาแฟไปแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มาเดินย่านแบบ สวยๆนะครับก็โอ้โหหิวใจมากนะครับ แหม เฮ้ยจะไปไหนต่อดีคิดไม่ออก
Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ จะบอกว่าฉันนั้นเมาทุก
นี่นะครับก็แนวอย่างเงี้ยครับอารีนะครับแล้วก็ โซนกรุงเทพนะครับหาที่เที่ยวที่แบบว่าออกแนวชิคๆชิลๆเนี่ยก็ มีมากมายมีเยอะนะครับก็ ใครที่มากรุงเทพนะครับก็อยากให้เปิดแบบก่อนนะครับอย่าอย่าหลงเหมือนกูนะครับ <laughs> เดี๋ยวหลงนะครับนะมาครั้งเดียวจริงๆอันนี้มารอบที่สองนะครับก็อยากแนะนำเนาะเออแล้วกาแฟก็อร่อยมากนะครับแบบหลายร้านคือรสชาติดีมากก็ลองให้แม่งครบทุกร้านเลย
Try lying on your bed. Love.
โอเคตอนนี้เรามาโผล่ตรงที่ สถานีหมอชิดนะครับอยู่ตรง ติ๊กตักติ๊กตักอ่าอยู่ตรงที่จตุจักรนะครับเดี๋ยวจะจตุจักรวันนี้จะเป็นยังไงไปดู
มาโดนกันได้นะครับแฟน Converse แฟน Vans นะครับ Adidas นะครับมีนะครับ เอ เพลงเพลงเพลงดีครับเพลงดี แต่อุดหนุนรองเท้าเขาด้วยนะครับ ไม่รู้จักกันหรอก คือตอนนี้ผ้าแบบผ้าแดงเยอะมากนะครับก็ จตุจักรนะครับเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่หาแฟชั่นนะครับเสื้อผ้ารองเท้านะครับแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยสามารถหาได้ในราคาที่ จับต้องได้ย่อมเยานะครับแต่ต้องหาดีๆนะอาจจะเจอของดีก็ได้ครับ โอ้โหแม่ง ก็คือดีมากเลยนะหมายถึงเพลงอ่ะ แม่ง โคตรเจ๋งอ่ะคือการเลือกเลือกเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรนี้ถ้าสมมติมีเพลงที่เราชอบที่ชั่วโมงหนึ่งมันก็เลือกไม่ได้ <laughs> นี่ร้านแบบ คือเสื้อผ้าออกแนว monotone แล้วก็แบบ ออกแนวแบบ earth tone นี่โคตรเยอะมากเลย และนั่นครับก็คือเป็นตึกแดงนะครับของพื้นที่รวมของแนวออกแนวแบบ street นะครับ street ก็คือเหมือนเนี่ยออกแนวประมาณว่า สภายุคเก้าสิบเนี้ยอ่าแปดสิบอาจจะมีนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ <laughs> ตกแต่งนะครับแฟชั่นของเล่นเก่าๆอะไรพวกนี้มันก็จะมีในตึกแดงนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยวัยรุ่นเนี่ยก็จะเอาของไปปล่อยกันปล่อยในที่นี้หมายถึงว่า ราคามันจะได้สูงมากเลยนะแบบ คือมันมันไม่ได้ออกแนวเป็นเทรดหรือว่าอะไรนะแต่คือแบบ ของเก่าหายากเงี้ยเออราคามันก็จะดีดบ้างต่ำบ้างหรือเอามาแบบแลกเปลี่ยนกันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็นอกจากอของที่ว่าไปแล้วนะครับที่เบื้องต้นเนาะก็คือจะเป็นของพวกแฟชั่นหรือว่าของตกแต่งห้องเนาะก็จะมีพวกออกแนวต้นไม้นะครับต้นไม้ทั้ง ดอกไม้ปลอมหรือว่าต้นไม้ที่เอาแบบเอาไปเลี้ยงเหมือนพวกแคคตัสอะไรพวกเนี้ยในห้องตกแต่งห้องด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจตุจักรเนี่ยก็จะมีครบมากนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเน้นพวกเทคโนโลยีเนาะแต่ถ้าเทคโนโลยีก็จะมีพวกของแนวแบบไปตามห้างดีกว่าครับแต่ถ้า เน้นจตุจักรเนี่ยก็คือเราจัดการด้วยแบบของศิลป์ของศิลปะแล้วก็ของหายากนะครับพวก ช่วงยุคเก้าสิบเลยป่ะเนี่ยครับ อ่า ก็เห็นนะครับ ร้านดอกไม้เอ่ยร้านต้นไม้นะครับแล้วก็มีห้างด้วยนะครับก็แต่แต่ห้างก็จะเป็นแบบพวก ธรรมดานะไม่ได้มีของอะไรที่สำหรับผมนะสำหรับผมไม่ไม่ได้น่าสนใจอะไรมากนะครับ นี่ ร้านน้ำหอมนะครับจะก็คือแบบ เยอะ <laughs> นะครับเพราะว่า เวลาเดินในจตุจักรเนี่ยมันก็จะมีแบบซอกตรอกแล้วก็เป็นซอยเล็กๆใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้าเดินรอบนอกที่มันแบบ เป็นร้านติดถนนเนี่ยก็คือจะเป็นร้านแบบใหญ่ๆนะครับแล้วก็ร้านน้ำหอมมันก็จะมีทั่วเนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ เยอะมาก ก็คือโดน โดนตรวจกระเป๋าทุกรอบที่ขึ้น บี ที เอส งงมาก
ขอโทษที่เริ่มต้นได้ไม่ดีทำหนูเจ็บช้ำมาก็หลายที่ดูแลแบบหนูจะหาที่ไหนมีพี่โคตรรักหนูจงจำมันให้ดี พี่ก็ไม่รู้จะแก้ไขมันอย่างไร ที่ผ่านมาแล้วก็ไปไม่ได้ผ่านไป พี่จะรักเขามามากมายสักเท่าไรแต่ตอนนี้มีแค่หนูอยากให้หนูได้เข้าใจ อยากบอกว่ารักให้หนูได้ยิน อย่าเพิ่งบอกไม่จริงเลย